สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะคะ ในเกมโรบอกนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะคะดังจังเลยใครมาเนี่ยเอ้ย เฮ้ย ใครเนี่ยแก พี่คะหนูขอ นอนที่บ้านพี่ได้ไหมคะ1 วันเองค่ะ ไม่ได้ ก็ได้ค่ะ แล้วคืนนี้เราจะไปนอนที่ไหนเนี่ย โอ๊ยใครมาอีกเนี่ยเว้ยลงไปดูดีกว่า แกอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันบอกว่าไม่ให้ไง ให้นอนก็ได้ตามมา เนี่ยห้องของแกเนี่ย เวลาเธอนอนอ่ะ แกก็นอนตรงนี้แหละนะ ขอบคุณค่ะพี่ พี่ใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เย้ เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ยห้องน้ำสวยจังเลย เอ้ยสบายจังเลย โอ้ยสบาย ใครมาอีกเนี่ย อีฟ เฮ้ยมาทำไมเนี่ย มาที่บ้านฉันทำไมเนี่ย แกมีอะไรอ่ะ พี่คะหนูคือหนูตามหาเพื่อนไม่เจอค่ะ เพื่อนใครเหรอ เฮ้ยออกไปข้างนอกดีกว่า พี่หนูขอไปด้วยนะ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 พี่ เฮ้ยก็ได้โอ้ย ขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว ค่ะพี่ พี่แล้วพี่จะไปไหนเหรอคะ ไม่ต้องพูดมาก ขึ้นมาเร็วนะ พี่ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็เพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย